ถ้ามึงยังไม่ตายนะไอ้วชิราลงกรณ์มึงก็ออกมาใครๆก็รู้ว่ามึงเป็นจางหีระยะสุดท้ายบารมีอะไรของมึงก็ไม่มีหน้าดำปีนี่พอมึงหลอนหีก็อาละวาดตัดผมลูกตบตีเมียพอมึงหลงหีมึงก็แจกยศแจกเพชรแจกเงินแจกทองแจกยันเครื่องบินนะไอ้เย็ดแม่และไอ้พวกทาสสลิมไพร่ฟ้าไอ้ย่าแฝกบุญมีบุญมาปรีดาและไอโอก็ไม่ต้องมาแถนะกูรำคาญเมียน้อยนามสกุลวงวชิราภักดิ์กับสิริวชิราภักดีเนี่ย36คนน่ะนะนายพลไทยนี่กว่าจะได้เลื่อนขั้นนะตายหาคาเก้าอี้พลโทพิเศษนะเน็ตด่าพวกมึงก็กูก็อายปากตัวเองเหมือนกันนะเบื่อที่จะด่าจะแช่งแล้วเอาคนกาลกินีบ้าหีบ้าควยบ้ายอบ้าทรัพย์สินเงินทองนะมึงดูนะไอ้บอดตายอย่างทรมานนะแต่เสือกจัดงานศพนี่เทพยังอายอ่ะนะไปหาไม้จันหอมนะเอามาแกะสลักก่อนแล้วก็เผาร่างนะโคตรจะเอียนนี่มันยิ่งกว่าศาสดาเอกของโลกทุกศาสดา
ฮะ มันเข้าไปตัดไม้ในป่าสงวนได้
ใช่ทั้งไม้จันหอมทั้งไม้อะไรก็ไม่รู้ไม้อะไรที่มันหายากสุดๆนะและไอ้บอดนี่ มันเป็นจันทานที่ยิงกระบาลพี่ชายมันนะสู้มันไม่ได้สักคนเดียวคิดดูบารมีอะไรของตระกูลนี้ที่มันปกครองประเทศฮะกลาบุรีรัตนโกสินทร์นะแล้วคนจนเต็มประเทศเนี่ยแล้วยุคนี้เอากะหรี่มายื่นตีนให้กราบมันมีที่ไหนในโลกฮะพวกนี้มันต้องเอาซีโนแวคยัดหีมันสัก1,000 โดสในเย็ดแม่พวกนี้นะและไอสัตว์หนูผีอนุทินชาญวีรกุลนะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรไม่ว่าเวลาใดนะเด็กหรือคนแก่ไปยื่นจดหมายมึงมุดหีฮะพ่อมึงตายเลยรัฐบาลเฮงซวยนะโง่บัดซบทุกคนเลยนะแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงเนี่ยแดกหญ้านะหรือแดกน้ำล้างตีนว่ามึงเห็นประชาชนโง่เป็นควายไปอีกนานไหมฮะถ้าพวกมึงมีจิตสำนึกนะมึงไม่มาร่วมกับไอ้เหี้ยไอ้ตู่ฮั่นจันโอชาหรอกนะ แล้วไอ้เหี้ยประวิตรหมูตอนไอ้ไขมันพอกตับพอกไตพอกตลอดล่างทุกภพทุกชาติเลยนะ เห็นมันเดินเข้าสภาไหมเวลามันเดินเข้ากระทรวงนะไอ้เย็ดแม่เอ้ยคนรายล้อมน่ะบริการชาติหมาเป็นฝูงอ่ะ เพื่อที่จะคอยพยุงพุ่งชาร์จเพื่อประคองเวลามันเซล้มน่ะไอ้สภาพศพไอ้สัตว์ประวิตรลูกไอ้ผีตายโหงสายสนีวงสวรรค์เนี่ย มันแยกพอๆกับไอ้ซางหีวชิราลงกรณ์ตอนที่อีนุ้ยตุ้ยเน่าหิ้วปีกนะแม่งตัวเตี้ยหม้อต้อนะกูอยากจะได้ประทัดยักษ์สักลูกนะจุดโยนใส่กลางวงนะไอ้รับรองนะไอ้ชิบหายประวิตรวงษ์สุวรรณนี่มันจะวิ่งไม่ทันนะช็อกตาย
แตกก่อนเพื่อนเลยไอ้เหี้ยกิ้งเป็นลูกขนุนแน่ไอ้เหี้ย
ใช่มันต้องช็อกตายหาตายหงอยู่คนเดียวนะไอ้ลูกกะรีประวิตรวงษ์สุวรรณนะและไอ้รองโฆษกกับโฆษกส่วนตัวมันนะน้องส้มเน่าเนี่ยมันมึงเอาไหวไหมมึงฮะมึงเอาเขาไหวไหมไอ้สภาซ่องโจรนี่นะมีแต่กะรีกับลูกค้าหมาเย็ดหีแม่มึงทั้งนั้นนะตัวเองเอาตัวเองแทบไม่รอดนะเสือกจะดิ้นตายมาหาเด็กในสภานะไอ้พวกชาติชั่วนี่กูรวมไปถึงพวกสมุนโจรบอดี้การ์ดชาตินรกด้วยนะมึงพวกมึงนี่ไม่มีจะแดกไม่มีปัญญาไปทำอย่างอื่น พวกมึงถึงมาเดินรายล้อมไอ้หน้าหีขี้โรคป้อมเนี่ยไอ้ไส้เดือนนรกเนี่ยคู่รักของไอ้ตู่ฮั่นจันโอชาพวกมึงนี่มันวิปริตทั้งแก๊งทั้งบริการและเจ้านายไอ้พวกสุนัขรับใช้ไร้ศักดิ์ศรีพ่อแม่มึงตายแล้วไอ้พวกเว้นนะเห็นแล้วของขึ้นนะแก่ก้าวใกล้จะตายแล้วยังโกยกินนะเห็นในคลิปไหม
อืม
คนพยุงมันนะคนรายล้อมมันนะคอยประคองคอยมองซ้ายมองขวาเนี่ยมันยิ่งกว่าไอ้ภูมิพลตอนที่มันป่วยอีกนะเอาใจกันถึงขนาดนี้แล้วเวลานี้นะไอ้ตุ๊ดตู่ไอ้ไส้เดือนนรกนี่นะทำเป็นสละเงินเดือนมึงจะตายไหมมึงนะไอ้สัตว์มึงล็อกดาวน์ขี้หีนะแจกเงินแจกเงินน่ะแต่มึงก็เสือกไม่ซื้อวัคซีนดีๆไอ้เหี้ยนี่มึงจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะนี่มันเป็นความคิดของมึงทั้งนั้นนะไอ้ควายประยุทธ์ถ้ามึงไม่เซ็นจัดการซื้อซีโนแวคนะเขาก็ไม่ยัดให้มึงหรือเปล่าว่าไอ้สัตว์ฮะเนี่ย
อืมอืม
ตอนเนี้ยไอ้ซีพีหน้าหีมันก็บอกว่ามันไม่มีส่วนในการบังคับให้มึงซื้อวัคซีนมรณะซีโนแวคนะฮะแบบนี้ต้องให้ประชาชนเนี่ยฟ้องศาลโลกให้ได้ดูซิว่าไอ้เหี้ยตู่กับไอ้เหี้ยธนินนี่ใครจะเจ๊งบงนะและประชาชนคนไทยคะจะบอกตรงๆว่านะวัคซีนดีๆที่เขาฉีดกันในยุโรปเนี่ยคนที่ฉีดแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ดีนะ
ครับ ใช่ใช่
ยิ่งคนมีโรคประจำตัวเนี่ยก็ต้องระวังกันทุกคนค่ะและอย่างซีโนแวคเนี่ยฉีดไปก็ไร้ค่าฉีดไปตายไปอ่ะฮะไอ้พวกรัฐบาลโจร500เนี่ย
ใช่ครับ เหมือนเอาน้ำเกลือมาฉีด
มันแน่นอนมันต้องมีการฟ้องร้องหรือร้องเรียนและจะดูไอ้แก่ CP นะมันเอาแอสตราเซเนกาไปฉีดให้พนักงานมันน่ะแต่ไอ้ควายตู่เอาซีโนแวคมาฉีดให้คนไทยเนี่ยไอ้จันไรประยุทธ์จันโอชานะ
อืม
ไอ้เหี้ยชาติหมาอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยมึงสองตัว คือฆาตกรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เต็มรูปแบบนะฮะแล้วมึงจะมาเปิดประเทศกูถามหน่อยฮะใครจะไปเสี่ยงตายในกาลาบุรีฮะมีแต่พวกหญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งอ่ะที่เป็นโรคคิดถึงบ้านคิดถึงญาติอ่ะนักท่องเที่ยวจริงๆนะมึงอย่าหวังโน่นเขาจะไปเที่ยวเขมรเวียดนามนะแต่เอาจริงๆแล้วภายในปี2ปีนะมึงอย่าฝันเพ้อเจ้อว่าเขาจะไปหาแดกอาหารไทยนะเพราะทุกประเทศก็ย่ำแย่และมึงก็ทำลายวัฒนธรรมการกินสะดวกหลากหลายนะทุกประเทศแถบอาเซียนตอนเนี้ยเขามีสตรีทฟู้ดทั้งนั้นนะมีแต่ประเทศมหาโจรอย่างกาลาบุรีน่ะ
นะ อืม กวาดล้างสตรีทฟู้ด
ใช่ไม่มีใครอยากจะไปให้เสียเวลากาลาบุรีตอนนี้โควิดก็กลายพันธุ์น่ากลัวมากระบาดจนเป็นที่หนึ่งของโลกและไอ้เย็ดแม่ตู่ฮั่นจันโอชาไอ้ปัญญาอ่อนนี่มึงยังเพ้อฝันถึงนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนี่ไอ้นายกควายมึงซื้อวัคซีนมรณะในราคาที่แสนแพงน่ะมึงอยู่ให้ครบ120ปีนะไอ้หน้าหีลูกมึงจะได้มีทหารขี้หีคุ้มกะลาหัวให้มึงอยู่ในค่ายกับลูกมึงอ่ะจนมึงอายุ150ปีนะไอ้ควายนะไอ้ไส้เดือนนรกนี่เวลามันรักลูกมันนะมันจะหวงแหนลูกมันมากนะลูกมันนี่ต้องดีที่สุดอ่ะไอ้เย็ดแม่เอ้ยทั้งป่วยทั้งหลอนนะมึงเอาลูกมึงไปซุกอยู่ในค่ายมึงกลัวลูกมึงตายหาใช่ไหมฮะถ้าอีแฝดมันโผล่ออกมานะให้เอาซีโนแวคยัดรูหีแม่อีลูกเสือลูกจระเข้ นะอีลูกไม่ยอมสั่งสอนพ่อเร็วระยำนะ
ว้ายตายแล้ว
แล้ว ไอ้ตำรวจหัวควย
ขอเลาะนอน
<laughs> ไอ้ตำรวจหัวควยนะเวลาไปม็อบนะเด็กเขาไปยื่นอะไรนะมึงขู่จังนะไอ้เวรมึงไม่รู้หีรู้แต่มึงแดกเงินเดือนจากใครซึ่งมันเนรคุณนะเขาไปทวงวัคซีนซีโนแวคอะ เขาไป ทวงวัคซีนนะแล้วไอ้ตำรวจหน้าหีเนี่ยมึงช่วยประชาชนเป็นไหมไอ้คำว่าชาติศาสตร์กษัตริย์น่ะชาติคืออะไรไอ้ตำรวจชีพหายเนี่ยมันแปลว่าไอ้ภูมิพลกับไอ้ซางหีค่ะแม่งมึงนี่ปัญญาอ่อนพอๆกับสวสวะขี้เปียกเลยนะจปรนี่มันต้องเอาไปรมแก๊สให้หมดค่ะพวกมึงนะเรียนกฎหมายกับประวัติศาสตร์จากอีทอมขาถางอาจารย์ภาคพิเศษจปรเนี่ยอีนักโทษหญิงซีรินทรถางจิ้นผิงอีขี้5 โลนี่โคตรแสบนะตอนเนี้ยสกิดผู้จัดการฝ่ายขายต่างประเทศค่ะอีตันกับแม่อีตันนะณสินค้าดอยคำเสนอหน้าออกมาเอาตีนเขี่ยไอ้ประยุทธ์แล้วนะไอ้ตู่ฮั่นจันโอชามึงจะพลิกฟ้าคว่ำดินได้ถ้ามึงฉลาดมึงจะเป็นพระเอกแต่ถ้ามึงโง่อย่างที่กูสงสัยและกูมั่นใจนะมึงก็เตรียมตัวซดยาพิษกับลูกเมียมึงเลยนะไอ้เวรนะ
โอ้
อืม
ยังไงประชาชนก็จะเดินหน้าฟ้องศาลโลกนะมึงฟังนะศาลโลกไม่ใช่ศาลนอดแตรดปรมาภิไธยจันทานโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะคะแล้วไอ้สัตว์อภิสิทธิ์ก็เรียบเรียบเคียงเคียงมึงรอเป็นนายกส้มหล่นเหรอ
อ่า
ไอ้เทพเทือกนะเพื่อนซีไอ้
ออกมาอวยสีจิ้นผิงด้วยครับ
ใช่ใช่และไอ้เทือกเทพไอ้เทพเทือกเพื่อนซีไอ้ตู่หน้าหีนะก็รอเวลากระทืบค่ะมันแอบหมั่นไส้ว่ามันอุตส่าห์ช่วยยึดอำนาจถ้าไม่เห็นค่าของมันเนี่ยมึงนี่เจอจองกฐินเพียบค่ะไอสัตว์นรกประยุทธ์จันทร์โอชานะ